วันนี้นะครับ เอกจะมาเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับหนึ่งในหนังที่ฮิตที่สุดสำหรับแฟน แอร์เมส อย่างหนัง EPSOM ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel มาพบกับเอกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับ อี พี ที่ สอง แล้วสำหรับรายการเรื่องเล่าน้องม้านะครับ หลังจาก อี พี แรกออกไปเกี่ยวกับกล่องส้มก็ได้รับ feedback ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เอกเนี่ยในฐานะ Content Creator ก็มีความรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจนะครับ ที่เพื่อนๆชื่นชอบแล้วก็ให้ feedback กับเอกมาก็จะพยายามที่จะปรับปรุงนะครับ พัฒนาในเรื่องของการนำเสนอคอนเทนต์ที่น่าสนใจให้กับเพื่อนๆดูต่อไปนะครับ ใน อี พี นี้ซึ่งเป็น อี พี ที่สอง เอกจะมาเล่าถึงหนึ่งในหนังที่เรียกได้ว่า popular หรือว่าฮิตที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารุ่นไหนก็ตามเนี่ย ก็มักจะมีหนังรุ่นนี้เป็นหนึ่งในหนังที่ผลิต อยู่ใน Line Production นะครับ ซึ่งแน่นอนก็คือหนัง EPSOM นั่นเอง พูดถึงหนัง EPSOM เนี่ยก็มี detail ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงประวัติของเขาด้วย ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันต่อในคลิปนี้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ยังไม่ได้ทันกด subscribe ให้กับ BagBoy Channel ของเอกเลยเนี่ย รบกวนด้วยนะครับ เอกรบกวนกดตรงนี้เลยปุ่ม subscribe แล้วก็เจ้ากระดิ่งข้างๆกันนะครับ เซตให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยครับผม ถ้าจะพูดถึงหนัง EPSOM เนี่ยเพื่อนๆจะนึกถึงอะไรครับ แน่นอนนะฮะเพื่อนๆก็น่าจะนึกถึงหนังที่มีลักษณะเป็น grain เล็กๆเล็กๆนะฮะค่อนข้างละเอียดถี่ยิบเลย หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหนังที่น้ำหนักเบา ค่อนข้างอยู่ทรงนะครับ กระเป๋าจะค่อนข้างแข็งเป็นทรง ทนต่อรอยขีดข่วนใช่ไหมครับ จริงๆแล้วลักษณะแบบนี้ไม่ได้มีครั้งแรกในหนัง EPSOM นะครับ แอร์เมส เนี่ยเคยทำหนังในลักษณะนี้มาแล้วเมื่อก่อนยุค สองพัน อีกนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือเป็น generation แรกของหนัง EPSOM เลย แต่ แอร์เมส ใช้ชื่อว่า veau courchevel นั่นเองนะครับ ซึ่งหนัง courchevel เนี่ยเป็นหนังที่หน้าตาคล้ายกันกับ EPSOM แต่ว่าจะมีจุดต่างกันเนี่ยก็คือ courchevel เนี่ยเป็นหนังที่ผลิตตั้งแต่ยุค แปดสิบ มาจนถึงช่วงประมาณต้น สองพัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้ไปเห็นกระเป๋า Birkin หรือ Kelly ก็ตามนะครับที่ผลิตก่อนยุค สองพัน แล้วหน้าตาคล้ายๆกับ EPSOM รู้ไว้เลยนะครับว่านั่นไม่ใช่หนัง EPSOM แต่เป็นหนัง courchevel นั่นเอง ซึ่งหนัง courchevel เนี่ยหน้าตาคล้ายกันก็จริงนะครับ แต่ว่าความต่างเนี่ยคือหนัง courchevel จะมีความ shiny หรือว่ามีการสะท้อนแสงที่มากกว่า รวมถึงตัว grain นะครับอาจจะตื้นกว่า EPSOM นิดนึง เป็นความต่างเล็กน้อยเท่านั้น แต่คุณสมบัติหลักก็คือการอยู่แข็งเป็นทรง รวมถึงการกันรอยขีดข่วนเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย จนกระทั่งในปี สอง พันสาม ที่ แอร์เมส เนี่ยได้ introduce หนังใหม่ขึ้นมา ซึ่งนี่คือ generation ที่ สอง และทาง แอร์เมส ให้ชื่อว่า Epsom นั่นเอง และตั้งแต่ปี สองพันสาม มาถึงปัจจุบันนะครับกว่า สิบแปด ปีแล้วที่ แอร์เมส เนี่ยยังคงผลิตหนัง Epsom มาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากจากแฟนๆ ตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปีเนี่ยก็ทำหนัง Epsom เนี่ยใน Product เกือบจะทุกๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น small leather goods นะครับอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์กระเป๋าใส่เศษเหรียญไปถึงเข็มขัดกำไล accessories ต่างๆ มาจนกระทั่งกระเป๋าเนี่ยแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับที่มี Epsom เนี่ยอยู่ในการผลิตไม่ว่าจะเป็น Birkin Kelly Constance Picotin Garden Party Evelyn และอีกหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับที่ แอร์เมส ก็ผลิตมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีสีให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับมาในทุกๆ season เลย ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ฮอตฮิตที่สุดสำหรับแฟนๆ แอร์เมส เลย จนกระทั่งในปีที่แล้วนะครับ สองพันสิบเก้า ทาง แอร์เมส ก็ได้ผลิตหนัง Generation ที่ สาม ขึ้นมา ซึ่งหนังชนิดนี้มีชื่อว่า veau madame นั่นเองนะครับ และ veau madame เนี่ยก็อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ process ของการผลิตหนังทั้ง สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็น courchevel Epsom หรือว่า Madame นะครับ เหมือนกันก็คือเขาจะใช้หนังวัวตัวผู้นะครับนำผืนหนังเนี่ยมาพิมพ์ลายเพื่อให้เกิด texture ของ grain เล็กๆเนี่ยนะครับ ให้เสมือนกับเนี่ยคือผิวธรรมชาติของเขา เพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้ grain ที่เห็นเนี่ยเป็น grain ธรรมชาติของหนังวัวเลยจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ หนังธรรมชาติจริง ๆ เขาจะไม่ได้เป็น grain แบบนี้ แต่ก็จะคล้ายๆกับโทโกหรือเคลมองส์นะครับ แต่ว่าด้วยกรรมวิธีของการยืดหนังแล้วก็ปั๊มลายตรงนี้ลงไปก็ทำให้หนังเนี่ยเกิด texture ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมานั่นเองนะครับ หนังใน generation ที่ สามเนี่ยมีความคล้ายกันกับ Epsom นะครับ ในตอนช่วงแรก ๆ ที่ แอร์เมส เนี่ยผลิตหนัง veau madame มาจำหน่ายเนี่ยแฟนๆ แอร์เมส หลายคนอาจจะสับสนด้วยนะครับว่าอันนี้คือหนัง Epsom แล้วก็เรียกสลับกันนะครับ แต่ว่าเมื่อผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างหนัง Madame กับหนัง Epsom ซึ่งในวิดีโอนี้เอกจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะครับ โดยที่ฝั่งซ้ายมือนี่นะครับจะเป็นหนัง Epsom แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นหนัง Madame เราจะมาเทียบกันให้ดูชัดๆเลยนะครับอันนี้ก็คือใบของเอกนะครับ Blue Electric ไซส์ สามสิบห้า ส่วนนี้เป็นใบของคุณแม่นะครับ เป็น sellier ก็คือจะเป็นทรงที่เย็บด้านนอกนะครับ สีนี้จะเป็นสีชื่อว่า Deep Blue ครับผม โดยที่ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตที่หนังทั้งคู่ดูนะครับ เอกจะซูมให้ดู แม้จะมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ว่า grain หรือว่าเจ้าเกล็ดของหนังที่เป็นฝั่ง Epsom เนี่ยนะครับจะมีความใหญ่มากกว่านะครับ เกล็ดจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีร่องที่ลึกมากกว่าหนังทางด้าน Madame นะครับ Madame เนี่ยจะมีเกล็ดที่มีขนาดเล็กกว่าเกือบจะหนึ่งเท่าเลยนะครับ แล้วก็ร่องของเขาเนี่ยนะครับความลึกของ grain เนี่ยก็จะมีความตื้นมากกว่าทำให้หนังเนี่ยมันดูเรียบมากกว่าหนัง Epsom นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็คือความแตกต่างระหว่างสองหนังนี้นั่นเองนะครับ ความต่างอีกอย่างหนึ่งของ Epsom กับ Madame นะครับก็คือว่าถ้าจับที่ texture ของ Madame เนี่ยนะครับ Madame เนี่ยเขาจะมีความนุ่มมากกว่านะครับด้วยความที่ grain ของเขาในการสแตมป์เนี่ยมันตื้นมากกว่าทำให้ร่องของ grain เนี่ยมันน้อยพอเราสัมผัสเนี่ยเราจะโดนผิวของหนังมากกว่า ซึ่งนั่นจะทำให้เวลาเราสัมผัสเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าหนังเนี่ยมีความนุ่มมือมากกว่านะครับไม่ค่อยสัมผัสได้ถึง grain ส่วนในทางด้าน Epsom นะครับเมื่อเราสัมผัสเนี่ยเราจะรับรู้มือจะรับรู้ได้ถึงร่อง grain ที่มันถูกกดเข้าไปลึกมากกว่านะครับทำให้เวลาเราสัมผัสเนี่ยมันจะมี feel ของความแห้งๆของหนังมากกว่านะจะไม่ได้ นุ่มมือเท่ากับทาง Madame อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันก็คือ Madame เนี่ยนะครับจะเป็นหนังที่ค่อนข้างเงามากกว่านะครับจะมีความ glossy เล่นกับแสงได้มากกว่านะครับในขณะที่ถ้าเป็น Epsom อีกมีอีกใบหนึ่งนะครับของคุณแม่ซึ่งเป็น Birkin สามสิบ แต่เป็นสีเอทองนะครับจะสังเกตว่าความเล่นแสงหรือสะท้อนแสงของ Epsom เนี่ยจะน้อยกว่าใน Madame นิดนึงนะฮะเอกจะลองให้เทียบสังเกตดูนะครับว่าทางด้าน Madame เนี่ยเขาจะสะท้อนแสงมากกว่าแต่ Epsom เนี่ยแสงจะน้อยกว่านิดหนึ่งนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นความต่างกันของสองหนังนี้นั่นเองครับส่วนในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะครับความต่างจริงๆเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ขนาดของ grain นั่นเองนะครับแต่ในเรื่องของความคงทนการอยู่คงรูปเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยในการเปลี่ยนมาเป็น Generation สาม ครั้งนี้ก็คือ แอร์เมส ไม่ได้หยุดผลิต Epsom นะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าต่อไปนี้ไม่มี Epsom ยังคงมี Epsom อยู่นะครับแล้วก็ยังมีต่อเนื่องเรื่อยๆแน่นอนเพียงแต่ว่า กระเป๋าในบางรุ่น แอร์เมส ก็จะเริ่มที่จะมาผลิตมากขึ้นในหนัง Madame นะครับรวมไปถึง accessory ชิ้นเล็กๆอย่างเช่นเข็มขัดหรือว่ากำไลข้อมืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ และเอกจะมาเล่าถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของหนังชนิดนี้กันนะครับวันหนึ่งในหนังที่มีความฮอตฮิตที่สุดจาก แอร์เมส อย่าง Epsom เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือเขาเป็นหนังที่มีความเบานั่นเองในไซส์เดียวกันนะครับถ้ากระเป๋าถูกผลิตในหนัง Clémence จะมีน้ำหนักที่หนักมากกว่าหนัง Epsom ทำให้ในกระเป๋าที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่หนัง Epsom เนี่ยก็จะมีข้อดีในเรื่องของน้ำหนักนั่นเอง ข้อดีอย่างที่สองนะครับก็คือการที่เขาเนี่ยเป็นหนังที่ทนต่อการขีดข่วนค่อนข้างดี แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าจริงๆมีความเข้าใจผิดในเรื่องของการขีดข่วนในหนัง Epsom เนี่ยพอสมควรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหนัง Epsom เนี่ยเขาทนต่อการขีดข่วนเพราะว่าเขาเนี่ยมี camouflage effect หรือว่าการพรางให้เรารู้สึกว่าไม่เป็นรอยนั่นเพราะว่าหนังเนี่ยไม่ใช่หนังเรียบนะครับเป็นหนังที่มี grain เยอะเต็มทั้งใบเนี่ยถ้าเราทำให้มันเป็น รอยนิดนึงนะครับ มันจะกลืนไปกับ grain ของหนังทำให้โดยรวมเวลาเรามองเนี่ยกระเป๋าเนี่ยไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่นะครับ แต่จริง ๆ แล้ว epsom เป็นรอยได้นะครับ แล้วก็เป็นรอยได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ถ้าไปโดนของมีคมหรือเล็บที่คมมากๆขูดเนี่ยหนังก็สามารถเป็นรอยได้นะครับ แล้วรอยที่เกิดในหนัง epsom เนี่ยเมื่อเป็นแล้วเนี่ยมันเป็นถาวรเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะไปสปาแก้ไขอะไรได้มาก ไม่เหมือนกับหนังที่เป็นหนังเรียบอย่างเช่น Swift นะครับที่ถ้าเป็นรอยแบบแป๊บเดียวเนี่ยเรายังสามารถที่จะนวดหนังนะครับทำให้หนังเนี่ยรอยหายไปหรือว่าจางลงไปได้ ตรงนี้มันเป็นความเข้าใจผิดของหลาย ๆ คนเหมือนกันนะครับ ว่าจะมองว่าหนังเรียบมันจะเป็นรอยง่าย หนังที่เป็น grain แบบนี้จะเป็นรอยยากจริง ๆ แล้วเนี่ยการเป็นรอยเนี่ยก็เป็นได้ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องระวังเหมือนกัน ข้อดีอย่างที่ สาม เลยนะครับ ก็คือหนัง epsom เนี่ยมันจะเป็นหนังที่ผ่านกรรมวิธีในการเคลือบผิวระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาโดนน้ำนะครับ น้ำจะมีการกลิ้งได้ระดับหนึ่งก็คือกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้sensitive เหมือนหนังบางประเภท อย่างเช่นหนังบาริเนียนะครับ ซึ่งหนังประเภทนั้นเป็นหนังธรรมชาติที่เมื่อโดนน้ำปุ๊บนะครับ น้ำซึมลงแล้วก็เปลี่ยนสีได้ทันที อารมณ์เดียวกันกับ cowhide ของหลุยส์วิตตองนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็น epsom เนี่ยก็จะมีข้อดีตรงนี้นั่นเองครับ ข้อดีถัดไปก็คือเขาเป็นกระเป๋าที่อยู่เป็นทรง ไม่ต้องระวังเรื่องการล้มนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในกระเป๋าที่มีทรงเป็น structured bag ต้อง epsom เลยนะครับ ไม่มีทางล้มแน่นอน แล้วใช้ไปหลายปีหลายปีเนี่ยกระเป๋าก็ยังคงเป็นทรงแบบนั้นนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องกระเป๋าล้ม และข้อดีอย่างสุดท้ายที่พอนึกได้นะครับ ก็คือราคานะครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าหนัง epsom เป็นหนังวัวที่มีราคาถูกที่สุดของ แอร์เมส ถ้าเป็นกระเป๋าหนังรุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันเนี่ยหนังแพะอย่าง Chèvre เนี่ยจะมีราคาสูงที่สุดนะครับ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นหนังเรียบอย่างเช่นหนัง Swift นะครับก็มีราคาสูงรองลงมา จากนั้นเนี่ยหนังโทโกหรือ Clémence ก็เป็นราคาที่ถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็หนังที่ราคาถูกที่สุดก็คือหนัง epsom นี่เองครับ แต่พูดถึงข้อดีไปเยอะแล้วเนี่ยใช่ว่า epsom จะไม่มีข้อเสียนะครับ epsom เนี่ยมีข้อเสียอยู่ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่เอกพูดไปแล้วก็คือเรื่องของรอยครับ แม้ว่ากระเป๋าเขาจะทนต่อรอยขีดข่วนอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันเป็นรอยโดยเฉพาะรอยลึกแล้วเนี่ยมันยากที่จะ recondition ให้หนังกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือนหนัง Swift หรือว่า Togo ดังนั้นเนี่ยก็ยังคงต้องระวังอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ระวังมากเท่าหนังเรียบอื่นๆ แต่ถ้าเป็นรอยแล้วเนี่ยการรักษาเนี่ยจะยากพอสมควรเลยครับ ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็ด้วยคุณลักษณะของเขาที่แข็งแล้วก็อยู่เป็นทรงเนี่ยมันจะดูสวยเฉพาะในกระเป๋าที่เป็นทรง shape แบบแข็งๆนะครับ อย่างเช่นใน Constance เป็นต้น แต่ถ้าสมมติว่าเป็นใน Birkin นะครับ ถ้าในทรง sellier แบบนี้สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าการตัดเย็บของเขาเนี่ยเห็นรอยเส้นคมนะครับเป็นเส้นเป็นสันเนี่ยคมทำให้หนังเนี่ยเรียบแล้วก็สวย แต่ถ้ามาอยู่ในทรงบางทรงอย่างเช่น Retourne นะครับ อย่างเช่นใบนี้นะฮะ จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะครับที่หนังเนี่ยมันจะมีการพับของหนังทำให้เราจะเห็นรอยปูดบางอย่างนะครับ ซึ่งหนังเนี่ยมันจะไม่ได้ smooth เหมือนกับโทโกหรือเคลมองนะครับทำให้ตรงนี้ shape หรือว่ารูปร่างของหนังเนี่ยอาจจะดูหงิกงอนะครับ นี่เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ Epsom มีนะครับ แล้วข้อเสียอย่างเดียวกันก็คือถ้าหนัง Epsom เนี่ยอยู่ใน position ที่ผิดรูปเป็นระยะเวลานานๆนะครับ จะมีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนังเนี่ยจะหักนั่นเองนะครับคำว่าหนังหักเนี่ยก็คือเขาจะเห็นเป็นรอยยับอย่างชัดเจน แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับว่ารอยนี้เป็นรอยถาวรไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เมื่อใดที่หนัง Epsom เนี่ยเกิดอาการหักแล้วเนี่ยยากที่จะทำให้เรียบเหมือนเดิมนะฮะรอยนั้นจะอยู่ไปตลอดกาลเลย ซึ่งตรงนี้เป็นข้อเสียที่ต้องระวังเลยนะครับ แล้วก็จะเกิดได้ในกระเป๋า โดยเฉพาะใบที่มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็มีความเสี่ยงที่กระเป๋าเนี่ยจะมีรอยพับหรือรอยหักตรงนี้ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาหนัง Epsom นะครับ ก็เอกแนะนำว่าควรที่จะใส่ insert ไว้ด้านในกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะดันทรงแล้วก็รักษา shape ของกระเป๋าเนี่ยให้คงรูปไม่พับหรือหักนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้เลยครับครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของหนัง Epsom แล้วก็ Madame นะครับที่เอกนำมาเสนอให้เพื่อนๆวันนี้ใน อี พี ที่สองของเรื่องเล่าน้องม้านะครับ เอกหวังว่า อี พี นี้จะมีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรชอบ Epsom ไหมหรือว่าชอบหนังไหนเป็นพิเศษ แล้วถ้าเทียบระหว่าง Epsom แบบนี้กับ Madame แบบนี้นะครับ เพื่อนๆชอบหนังแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ก็คอมเมนต์ให้เอกดูข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเอกก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจใน อี พี ต่อๆไปมานำเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้ว สวัสดีครับ